พระพุทธเจ้านางสาววิดลาสแสลีมาจากโรงเรียนราพชานุคราเ์57จังหวัดเพชรบุร์ค่ะวันนี้หนูก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการอบรมจิตอาสานี้ค่ะแล้วก็หนูก็เป็นแค่ชาวเขากลุ่มเล็กๆที่ได้รับโอกาสจากพระองค์ค่ะ ศึกษาที่ดีค่ะเพราะว่าเคยแต่ก่อนค่ะเขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงราชการที่9ก้าสวรรคตแล้วราชการที่สิบจะไม่ชอบคนมง้งแล้วก็จะป่านชีวิตคนมง้งไล่ชีวิตไล่พวกหนูออกจากประเทศหนูกลัวมากเลยค่ะ ประเทศอยู่จะไม่มีที่เรียนหนังสือแต่เวลาผ่านไปพวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุขแล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะอยากให้ทุกทุกคนในหมู่บ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะเพราะว่าหมู่บ้านหนูอยู่ห่างแล้วก็เป็นถิ่นทุรกันดารค่ะน้องน้องที่หมู่บ้านก็ าดแทนการเรียนรู้แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช้ค่ะหนูอยากจะเรียนครูแล้วก็กลับไปพัฒนาน้องๆที่อยู่ที่หมู่บ้านให้ได้รับโอกาสที่ดีแบบหนูค่ะแล้วก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะแล้วก็เพื่อที่จะอยู่ดูแล ให้พวกหนูชาวฮงทุกคนมีแผ่นดินไว้อยู่คะ่ะขอบคุณคะ่ะทุกคนเป็นคนไทยทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบ้านเราเนี่ยส่วนหนึ่งความเป็นคนไทยคือจะเป็นเชื้อชาติใดที่อยู่ตรงไหนเราก็มีความเป็นคนไทยเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวไม่เหมือนบ้านเมืองอื่นอที่เขา ไปคิดว่าใครเป็นชาตินูน้นชาตินี้เป็นชนกลุ่มนี้กลุ่มนั้นไม่มีหนูไมต้องกลัวไม่มีใครคิดว่าหนูเป็นอื่นแล้วก็หนูก็ไม่ได้เป็นอื่นด้วยหนูเป็นคนไทยเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังของชาติบ้านเมืองแล้วก็การที่จะไปพัฒนาบ้านของเราถิ่นของเราให้ดีก็ต้องนำความรู้ นำความเข้าใจไปใช้ให้เป็นประโยชน์จริงไหมล่ะก็ขอให้สบายใจได้